สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับเป็นไงล่ะแอบกินหมูเป็นไง หมูหวานไหมล่ะ คันนี้แรงสุดในทีมงานครับ ฮีโน่ลากกันแล้วพี่น้อง เอาครับ เขากะจะกินหมูนะครับ ฝนเพิ่งตกครับดินเพิ่งแห้ง โอ้ โอ้ รถช่างรามคลัดไหมเลยครับควันออกเลยพี่น้อง
ว้ายหอม
รถสั่งรามขาดใหม่เลย เป็นไงอ่ะกินหมูอ่ะ เป็นไงอ่ะ โอ้ โห แรงจัดพี่น้อง คันนี้ยอมรับครับความแรงไม่เคยแพ้ใคร จากอีสานใต้ลำแต่งครับคันนี้ครับสุดจัดเลยพี่น้อง โอ้โห ติดตามโดยบางเปรมครับ เอฟ ซี ตัวยงนะครับนี่ครับสุดจัด เอาลง น่าจะจมฝั่งนี้ครับ อย่าหาทำ เมื่อกี้ติดทางครับรถผมยางแตกพี่ต้นเขาเลยกะจะกินหมูครับจะเทตรงนี้ครับบ่ออยู่ที่นู่นครับ
หมูครับหมูงานหมู
อร่อยไหมล่ะ
งานหมูเชื่อไหม
อร่อยไหมล่ะ
บอกให้ลองให้ลองทางลองทาง
อร่อยไหมล่ะ
หอมตุ๊บเลย
โอ้โห มาธรรมดาก่อนพี่ต้น ธรรมดาก่อน
ไป
ไป ธรรมดาก่อน
ไม่เลยไม่เลย
เขาจะกินหมูเขาจะกินหมู
กินหมูกับอะไร
เป็นไง โอ้โหต้องไปเอาดินใหม่ครับ เที่ยวนี้ทำบุญครับเที่ยวนี้ทำบุญเนี่ย โอ้ โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ แรงสุดในทีมครับเสี่ยต้น โอ้ ฮีโน่ครับ สองร้อยสิบ นายไปก่อนเลย พี่ไปกับพี่รามก็ได้ ควันออกโอ้เหม็นเลย
ตามใหม่เลย
ยอดเลย
โอ้ควันออก ควันออกมาหันเลยอ่ะโอ้เป็นไงครับบางเปรมความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยครับ ผมเห็นรถ
ได้เลียไหมได้เลียไหม
โอ้ไม่เลียหรอกครับ
นี่ ไปครับเดี๋ยวไปวันนี้เที่ยวนี้งานล่องครับโอ้ยีโร่ติดใจคีโรดำติดใจผ้าหลานคีโรดำเจเลย
เดี๋ยว
โอ้ใส่ดินบริบอลกับบ้าเนาะ
ว้า
นั่นแล้ว
รถแรงอ่ะคันนี้
เออเหม็นใช่ไหมขั้วนออกขั้วนออกหัวกิ้งเลยอ่ะเออ ขั้วนออกข้างหลังหัวกิ้งอ่ะ คลาดไหมครับคลาดไหม
โดยช่างรามเทอเรือครับ
ไป รออะไร
ช่างโทนดีไปไหน
ยางรั่วครับพอดีคันนี้ยางรั่วครับจอดป่ายาง ที่ไหนได้เขากะจะกินหมู
เอาสร้างโทนดีพี่
มันจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ่
ดี
ถามมาดู นี่ครับในหน้าครับ
ในหน้าสลึมสลือ
มันจะไปยังไง
ไปยังไงขี่มอเตอร์ไซค์ไปบอก ฮะ ขี่มอขี่มอเตอร์ไซค์ไปบอก
บ่ต้องไปก็ได้
อ่ะไปเขียว
ฮะ
พี่ไปน้ำไผ่
หนี
ไอผมไปก่อนบอก
เออ
ตกลงไงเองวะ
เขาบอกเป็นคำเดียวโอเค ในหน้าครับเด็กปั้นครับไปแล้วครับพี่โถน โห
โทนสิ่ง
ว่ารถพี่รามเอเย็นไว้ไปเย็นวะเฮ้ยไปพี่เอมา
เข้านี่เลยหนาวเว้ยพี่
โอ้ พี่มาอยู่คือห่อนเท้ พี่เออย่าง
ตื่นเต้นแห่งงานบางนึงวะ
โอ้มันวะ
มันแห่งวะ
สั่งไม่มันเอง
สะใจแห่งเสียงโต
สั่งรามมันบ่ มันบ่
บ่มันผมคัดใหม่เลย
เถ่าเกเห็นเนาะเถ่าเกเห็นอยู่แล้วเถ่าเกไปเบิ่งคลิป
แต่
อ่ะงานล่องครับ
ถือใจเลยวะ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ